สวัสดีครับนะฮะ เอ่อวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมานำเสนอตัวบอร์ดนะฮะเป็นเอ่อ education board หรือบอร์ดที่เอาไปใช้ในงานจริงได้นะฮะ เอ่อ แต่เจ้าตัวเจ้าตัวนี้นะฮะเป็นเป็นบอร์ดที่ พี่ท่านหนึ่งเขา เอ่อออกแบบมานะครับว่าเขาต้องการอะไรยังไงเป็นแบบไหนนะครับผมก็เป็นคนดีไซน์ วงจรแล้วก็ ลักษณะ ลักษณะการใช้งานมาว่าเออต้องเป็นแบบไหนเพื่อที่จะให้ มันดูทนทานนะครับแล้วก็ ใช้งานค่อนข้างง่ายนะฮะซึ่งเจ้าตัวบอร์ดเนี่ยฮะมันก็จะ ใช้ เอ็ม ซี ยู หลักก็คือตัว อี เอส พี สามสิบสอง นะครับตัวนี้นะครับนี่เป็น เป็นตัวหลัก ที่อยู่บนบอร์ดนะครับแล้วก็เจ้าตัวบอร์ดนี่ฮะมันก็จะมีตัวจอ แอล ซี ดี จะใช้หรือหรือหรือไม่ใช้ก็ได้นะฮะเสียบลงไป นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเราใช้งานก็จะต่อ ต่อ แอล ซี ดี ลงไปประมาณนี้นะครับ แอล ซี ดี นี่ก็จะเป็น แอล ซี ดี ปกตินะครับบัดกีขาลงไปเลยนะฮะไม่ไม่ไม่เป็นลักษณะของตัว ไอ สแควร์ ซี ฝังนะครับเพราะว่าตัว ไอ สแควร์ ซี เนี่ยผมเอาไปไว้บนบอร์ดนะฮะเพื่อที่จะอะไรฮะเพื่อที่จะให้มันเปลี่ยนง่ายนะครับเพราะว่าพี่เขาบอกว่าเจ้าตัว ไอ ซี ที่อยู่หลังบอร์ดเป็นตัวโมดูลเล็กๆตัวนี้ฮะนะครับ มันจะใช้งาน ไปสักพักแล้วก็มันมันค่อนข้างมีปัญหานะครับผมก็เลยบอกว่างั้นก็ย้ายไปลงบนบอร์ดซะนะครับผมก็เลยเอาไปลงบนบอร์ดแล้วก็ทำเป็น ลักษณะของ เจ้าตัวขา diff นะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนง่ายนะครับตัวนี้ก็ก็ก็ถอดเปลี่ยนได้นะครับมันจะได้สะดวกนะครับ แล้วก็แหล่งจ่ายที่อยู่บนบอร์ดเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองชุดนะครับไม่ได้หมายความว่าเอาไฟจากจากเจ้าตัว เอ็ม ซี ยู นะครับถ้าถ้าสมมุติว่าเราเอาไฟจากเจ้าตัว เอ็ม ซี ยู มาใช้นะเวลาเราต่อเซ็นเซอร์ต่ออุปกรณ์นู่นนี่นั่นไปเนี่ย โอกาสที่ เอ็ม ซี ยู หรือเจ้าตัว ไอ ซี Regulate ที่อยู่บนบอร์ดเนี่ยเกิดการเสียหายได้นะฮะดังนั้นนะฮะผมก็เลยเออเอาเอาตัว switching มาใส่หนึ่งตัวนะครับตัวนี้ก็ จ่ายไฟ ประมาณ สาม แอมป์นะครับจ่ายไฟประมาณ สาม แอมป์ที่เป็นไฟ ห้า โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นไฟ ห้า โวลต์ที่อยู่บนบอร์ดทั้งหมดนี่ฮะก็มาจากเอ่อ ไอ ซี ตัวนี้นะครับมาจาก ไอ ซี switching ตัวนี้นะครับเป็น buck converter นะฮะ แล้วก็เมื่อเอ่อบางบางเซ็นเซอร์บางตัวหรืออุปกรณ์บางตัวก็จะใช้ไฟ ขนาด สามจุดสาม โวลต์นะฮะโดยปกติแล้วไฟ สามจุดสาม โวลต์ก็ดึงมาจากเอ่อ ไอ ซี regulate ที่อยู่บน เอ็ม ซี ยู นะครับมันก็เลยเวลาดึงเข้าไปปั๊บนะฮะตัวนี้มันจะร้อนร้อนมากนะฮะพอร้อนจนเกินที่มันสามารถทนได้มันก็จะพัง ดังนั้นนะฮะผมก็เลยเอาเอ่อเจ้าตัว ไอ ซี regulate นะฮะเป็นเป็น low drop หนึ่งตัวนะฮะมาฝังไว้บนบอร์ดนะฮะตัวนี้เป็นเอ่อตัว เอ่อ สามจุดสาม โวลต์นะฮะเพราะฉะนั้นไฟที่อยู่บนบอร์ด สามจุดสาม โวลต์ทั้งหมดไม่ได้ เอ่อไม่ได้มาจากเจ้าตัวเอ่อ เอ็ม ซี ยู แต่มาจากเจ้าตัวเอ่อ ไอ ซี ตัวนี้นะครับตัวนี้จ่ายกระแสได้ประมาณ สอง แอมป์นะฮะถ้าสมมุติว่าเอ่อเวลามันร้อนนะฮะตัวนี้เราก็สามารถใส่ heat sink ลงไปได้นะครับใส่แผ่นแผ่นอลูมิเนียมนะฮะข้างล่างนี่ฮะนะครับเพื่อที่จะยึดให้เกิดการระบายความร้อนนะครับไอตัวนี้ก็ก็ก็ทนอยู่พอสมควรนะฮะสำหรับ สำหรับ ไอ ซี ตัวนี้เป็น linear นะฮะไม่ใช่ switching นะฮะเพราะว่าดูแล้วว่า สามจุดสาม โวลต์เนี่ยไม่น่าไม่น่าจะจ่ายกระแสอะไรได้มากมายนะฮะตัวนี้ผมก็เลยออกแบบไว้ที่ สอง แอมป์นะฮะตัวนี้ สาม แอมป์นะฮะแล้วก็ในบอร์ดก็จะ มี volume volume ตัวนี้ก็ปรับหน้าจอนะฮะอย่างเช่นเราเสียบ เราเสียบจอลงไปปั๊บนะฮะนะครับแล้วก็ป้อนไฟ นะฮะป้อนไฟ ตรงนี้นะครับเราก็สามารถปรับ ตัว contrast บนหน้าจอตัวนี้ได้นะฮะแล้วก็ในบอร์ดเนี่ยเราก็สามารถ สั่ง เจ้าตัวจอนี่ฮะนะครับผ่าน ผ่าน ไอ สแควร์ ซี ก็ได้หรือไม่ก็ผ่าน pin นะฮะ pin ขาสองนี่ฮะนะครับเราก็สามารถเอา jumper มาใส่นะฮะเป็น pin ขาสองก็ได้นะฮะแล้วก็มี ไอ โอ นะฮะ ไอ โอ พี่เขาออกแบบไว้ว่าเออส่วนนี้ก็จะเป็นตัว ยู อาร์ ช่องที่สองนะฮะแล้วก็นี้ก็จะเป็นขาตามนี้ฮะนะครับผมเห็นแล้วก็ น่าจะใช้ใช้ได้ดีแล้วก็เข้าท่าด้วยนะครับผมก็เลยขออนุญาตพี่ก็บอกว่าเออถ้าผมเอามาเผยแพร่ได้ไหมนะครับพี่ก็บอกว่าอ๋อโอเค อ่าใช้ได้นะฮะเผยแพร่ได้ ก็เลยเอามาเล่าให้พวกเราฟังว่าเออเนี่ยฮะนะครับมันก็จะเป็นแบบอ๋อลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ไว้สำหรับ backup นะครับ backup ไฟเอ่อห้าโวลต์นะครับในวงจรทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้นทำไมเราต้องมีเราต้องตัดตัว backlight ออกก็ก็ก็ส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะให้ประหยัดไฟนะครับประหยัดไฟในในวงจรได้นะฮะนี่คือวงจรทั้งหมดนะฮะแล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมดอยู่บนหน้านะครับข้างหลังก็ไม่มีอะไรนะครับข้างหลังก็จะเป็นการบัดกรีเฉยๆไม่มีอะไรส่วนมากทั้งหมดก็จะอยู่ บนบนแผ่นหน้านะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่ง dip switch ผมออกแบบเอาไว้เพื่อใช้นะฮะเพื่อใช้เพื่ออะไรเพื่อว่าถ้าสมมุติว่าเราเราต่อ ไอ square C อีกตัวหนึ่งนะฮะ ไปต่อจออีกตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้เราก็สามารถปรับได้ว่าไอจอเนี้ย เบอร์อะไรนะครับแล้วก็จออีกจอหนึ่งเป็นเบอร์อะไรเราสามารถต่อได้หลายๆจอนะครับผมก็เลยทำทำ dip เอาไว้เพื่อที่จะให้สะดวกในการใช้งานนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับ พรรคพวกสนใจที่จะทำสนใจที่จะทำพวกชุดฝึกหรือดีไซน์วงจรในลักษณะแบบนี้นะฮะบอกได้นะฮะ เเราก็จะจะจะทำให้แล้วก็จะได้ มาศึกษากันนะครับมาเรียนรู้ด้วยกันว่าอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยเราสามารถดีไซน์ได้ทั้งหมดนะฮะแล้วเวลาเราดีไซน์เสร็จเวลาผมดีไซน์เสร็จผมก็จะส่งวงจรส่งรายละเอียดให้นะครับว่า วงจรเป็นยังไงลักษณะแบบไหนจะได้ไปศึกษากันต่อนะครับสำหรับตอนนี้ไว้แค่นี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ